สวัสดีครับ อยู่กันในเกม Princess Connect Re: Dive กับผม Valeforu เช่นเคยนะ อ่ะ ก็กลับมาพบกันอีกครั้งครับ กับคอนเทนต์รีวิวตัวละครที่กำลังจะเข้าตู้กาชา
都サンタのお出ましなの。欲しいもの家なの。
พุดดิ้งบินได้กับ Miyako คริสต์มาสครับ ได้เข้าตู้เป็นคนแรกเลยนะสำหรับกิจกรรมคริสต์มาสประจำปีนี้ แล้วก็แน่นอนว่าตัวของ Miyako จะได้เป็นตัว limit ด้วยอ่ะก็คือตัว limit อ่ะจะไม่สามารถหลุด rate จากตู้ทั่วๆไปได้อ่ะแล้วก็ไม่สามารถเก็บ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า เศษเพื่อแลกตัวเอาได้ด้วย ถ้าอยากได้ก็คือต้องรอให้ rerun กลับมาเท่านั้นครับ ซึ่งตู้นี้อ่ะก็กำลังจะเข้าเซิร์ฟไทยในวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคมนี้นะ ตอน สิบเอ็ด โมงเหมือนเดิม อ่ะ มาดูกันที่ตัวของ Miyako สำหรับร่างนี้ครับ ก็จะได้เป็นเวอร์ชั่นที่สามกันแล้วนะ อ่ะ ซึ่งถ้าพูดถึงตัวของ Miyako อ่ะ เรามักจะนึกถึงร่างแรกที่เป็นตัวแท้งกันซะมากกว่าใช่ไหม แต่ว่าสำหรับเวอร์ชันนี้ครับ พุดดิ้งของเราก็จะได้มาเป็นสาย damage กันสักที อ่ะ คือเอาจริงๆ ร่างที่สอง ร่างฮาโลวีนอ่ะ ก็เป็นสาย damage เหมือนกันนะ อ่ะ เพียงแต่ว่าร่างเนี้ยตก meta ไปนานละ คือน่าจะเกือบๆสองปีเลยมั้ง อืม คิดว่าหลายคนก็น่าจะไม่เคยหยิบร่างฮาโลวีนมาใช้กันเลยใช่ไหม แต่ว่าสำหรับเวอร์ชันนี้ครับ คริสต์มาสอาจจะได้เป็นสาย damage ที่ยืนอยู่แถวกลางเหมือนกับร่างฮาโลวีนเลย อ่ะ โดยจะยืนอยู่หน้าสุดครับของตัวละครแถวกลาง ส่วนไอเทมสวมใส่ อาวุธหลักของพุดดิ้งร่างนี้อาจจะเป็นสนับนะ ใส่สองช่องข้างบน ส่วนสองช่องตรงกลาง อันนี้จะเป็นของพวกชุดเครื่องป้องกันครับ แล้วก็สองช่องสุดท้ายข้างล่าง อันนี้จะเป็นเครื่องประดับ อาที่เป็นของสายกายภาพทั้งคู่เลย ก็คือพุดดิ้งร่างนี้จะมีสนับอยู่แค่สองช่องเท่านั้น ทำให้เสียค่าพลังโจมตีไปบางส่วนครับ แลกมากับค่า defense นะ ที่เพิ่มขึ้นมาจากเครื่องป้องกันที่เพิ่มขึ้นมาหนึ่งช่อง อ่ะ มาดูค่า stat กันดีกว่า พลังโจมตีกายภาพจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพัน อ่ะ กับค่า critical ครับ อีก หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบสี่ ส่วนพลังป้องกันกายภาพ อันนี้จะอยู่ที่ สี่ร้อยเจ็ดสิบสอง อ่ะ ป้องกันเวท สามร้อยเจ็ดสิบสี่ แล้วก็ค่า เอช พี ครับ สามหมื่นสองพันเก้าร้อย ค่า stat ที พี อ่ะ ในนี้จะอยู่ที่ สามสิบเจ็ด แต่ว่าถ้าเป็นของเซิร์ฟไทยอ่ะ ก็จะได้บวกมาอีก สิบ หน่วยเนาะ จากแรงโบนัสกลายเป็นทั้งหมด สี่สิบเจ็ด ส่วนลดการใช้ ที พี จะมีอยู่ สิบห้า เท่ากันนะ อ่ะ เหมือนกับในนี้เลย ค่าความแม่นยำครับ หกสิบสอง แล้วก็ดูดเลือดได้อีก เก้าเปอร์เซ็นต์ นะ ของ damage ที่ทำได้ ต่อไปมาดูกันที่ skill ยู บี Miyako ถกเซพุดดิ้งนาโน ทำ damage กายภาพระดับใหญ่พิเศษใส่ศัตรูหน้าสุดหนึ่งตัว อ่าลดพลังป้องกันกายภาพของศัตรูตัวนั้นลงด้วยอีกเล็กน้อย แล้วก็ถ้าในตอนที่ใช้ skill เนี้ยมี field กลางอยู่ก็จะได้ damage เพิ่มขึ้นไปอีก อ่ะ damage ไปเป็นตัวเลขครับจะอยู่ที่ เจ็ดหมื่นสี่พันเก้าร้อย แต่ว่าถ้ามี field กลางอยู่อ่ะ damage ก็จะได้เพิ่มขึ้นมาเป็น หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน อ่ะก็คือถ้าตอนที่ไม่มี field อ่ะความแรงจะอยู่ที่ สี่ เท่าของพลังโจมตี แต่ว่าถ้ามี field ครับความแรงจะเพิ่มขึ้นเป็น แปด เท่าของพลังโจมตี ส่วนการลดเกราะอ่ะอันนี้จะลดเกราะได้ หนึ่งร้อยเก้า หน่วย อ่ะแล้วก็แน่นอนด้วยความที่เป็น ยู บี ครับระยะเวลาของการลดเกราะก็จะอยู่ได้นานถึง สิบแปด วิเลย ต่อไป skill ที่หนึ่ง ยูกิดารุมะนิชเตยารุโน ทำ damage กายภาพระดับกลางใส่ศัตรูหน้าสุดหนึ่งตัว จากนั้นจะ buff เพิ่มพลังโจมตีกายภาพระดับใหญ่ให้กับตัวเอง แต่ว่าถ้าในตอนที่ใช้ skill นี้มี field กลางอยู่อ่า damage ของ skill ก็จะเพิ่มขึ้น แล้วก็เดิมที่ buff จะได้แค่เฉพาะตัวเองอ่ะจะเปลี่ยนมาเป็น buff ให้กับเพื่อนที่อยู่รอบๆ damage ไปเป็นตัวเลขครับจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพันแปดร้อย แต่ว่าถ้ามี field กลางอยู่อ่ะ damage ที่ได้ก็จะเพิ่มขึ้นเป็น สามหมื่นสามพันเจ็ดร้อย อ่ะก็คือตอนที่ไม่มี field ครับความแรงจะอยู่แค่ ศูนย์จุดเก้า แต่ว่าพอมี field ความแรงก็จะเพิ่มขึ้นมาเป็น หนึ่งจุดแปด ส่วน buff อ่ะอันนี้จะเพิ่มพลังโจมตีกายภาพได้ สี่พันสามร้อยหกสิบ ถ้าไม่มี field อ่ะ buff นี้จะได้แค่เฉพาะตัวของพุดดิ้งเท่านั้น แต่ว่าถ้ามี field กลางอยู่ครับก็จะเปลี่ยนมาเป็น buff ให้กับเพื่อนที่อยู่รอบๆด้วย ส่วนระยะเวลาอ่ะก็เหมือนเดิมเลย skill ธรรมดาจะอยู่ที่ สิบสอง วิ ต่อไป skill ที่สอง ฮิโตกุจิดาเกะนาโน skill นี้อ่าพุดดิ้งจะใช้ตัวเองเป็นศูนย์กลางเพื่อกาง field ครับ buff เพิ่มพลังโจมตีกายภาพกับ critical กายภาพ จากนั้นอาจจะทำให้เพื่อนที่อยู่รอบๆอ่ะได้ buff critical damage เพิ่มขึ้นมาด้วยอีกเล็กน้อย อ่าแล้วก็ตัวของพุดดิ้งจะได้ค่า stat ที พี เพิ่มขึ้นมาด้วยระดับกลาง อ่ะสรุปครับ คนที่ยืนอยู่ใน field อ่ะจะได้ buff พลังโจมตีกายภาพเพิ่มขึ้นมา สี่พันห้าร้อยเจ็ดสิบแปด อ่า buff เพิ่มโอกาสติด critical หนึ่งร้อยห้าสิบ แล้วก็คนที่อยู่รอบๆอ่ะจะตีติด cri แรงขึ้นอีก แปดเปอร์เซ็นต์ อ่าเท่าที่ผมลองไปดูในวิกิอ่ะก็คือระยะ buff critical damage อันนี้จะแคบกว่าระยะของ field อ่ะก็คือระยะของ field อ่ะจะกว้างกว่า แต่เท่าที่ผมลองไป test ดูอ่ะมันก็ไม่ค่อยจะเห็นความแตกต่างนะ อ่ะผมคิดว่าระยะน่าจะเท่ากันมากกว่า อ่ะก็เลยไม่รู้ว่าทำไมคำอธิบายของ skill ถึงเขียนไว้แบบนี้อ่ะบวกกับในวิกิก็บอกว่าความกว้างไม่เท่ากันอีก อืมหรือว่าน่าจะมีการแอบปรับทีหลังหรือเปล่า อ่ะ ส่วนค่า แซด ที พี สามสิบ หน่วยอ่ะ อันนี้จะได้แค่เฉพาะตัวของพุดดิ้งคนเดียวเท่านั้นนะ อ่ะ แล้วก็ระยะเวลาของฟิลอันนี้จะอยู่ได้นาน สิบสอง วิเหมือนเดิม ต่อไปลองมา test damage ตัวของ Miyako คริสต์มาสกันดีกว่า อ่ะ หลายคนอาจจะสงสัยว่าทำไมถึงจัดทีมแบบนี้ เหตุผลก็เพราะว่าในเซิร์ฟญี่ปุ่นตอนนี้มีระบบธาตุเข้ามา ผมก็เลยเลือกตัวละครครับจากแต่ละธาตุมาอย่างละหนึ่งตัวนะ เพื่อไม่ให้เกิดความได้เปรียบเสียเปรียบกัน เพราะว่าถ้ามีตัวละครที่ธาตุซ้ำกันนะ damage ของธาตุนั้นก็จะได้เพิ่มขึ้น อ่า เช่นมีธาตุแสงครับ สองคน damage ของธาตุแสงก็จะเพิ่มขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าสามคนก็จะเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าสี่คนก็จะเพิ่มขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ถ้ามีครบทั้งห้าคนครับ damage ของธาตุนั้นก็จะเพิ่มขึ้นมาถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนั่นเอง
邪魔。
拳が吠えるぞ。新キュンキュンケンタクルラッシュ。私の本気だよ。この矢に未来を乗せて。このお届けなの。
どいてくんない？
お願い。剣に宿りし光よ。生が一戦。私の本気だよ。この矢に未来を乗せて。
誰から言っとく？夜中の夜明けは。
私の本気だよ。この矢に未来を乗せて。行くよ。拳が吠えるさ。新キュンキュンケンタクルラッシュ。私の本気だよ。この矢に未来を乗せて。お届けなの。剣に宿りし光よ。生が一戦。
嘘。
私の本気だよ。この矢に未来を乗せて。拳が吠えるさ。新キュンキュンケンタクルラッシュ。
誰から言っとく？夜中の夜明けは。
お願い。今こそ私の本気だよ。この矢に未来を乗せて。お届けなの。剣に宿りし光よ。生が一戦。お願い。
ぶちかましです。
私の本気だよ。この矢に未来を乗せて。拳が吠えるさ。新キュンキュンケンタクルラッシュ。
どいてくん。
私の本気だよ。この矢に未来を乗せて。
อ่ะส่วน Damage Report อันนี้ผมขอกักไว้ในช่วงสรุปก็แล้วกันนะ เดี๋ยวไปลุ้นเอาตอนนั้นเข้า ต่อไปมาเข้าช่วงวิเคราะห์ตัวละคร ตัวของพุดดิ้งร่างนี้เก่งยังไง อ่ะถ้าจะให้พูดถึงจุดที่เด่นที่สุดของร่างนี้ผมว่ายังไงก็คงจะหนีไม่พ้นเรื่องของการ buff ตัวของพุดดิ้งครับ สามารถ buff ได้ถึงสอง skill เลยอาจจาก field ของ skill ที่สอง สี่พันห้าร้อยเจ็ดสิบแปด แล้วก็ buff ของ skill ที่หนึ่งครับ อีก สี่พันสามร้อยหกสิบ รวมกันสอง skill นี้ก็ buff พลังโจมตีได้ถึง เก้าพันเก้าร้อย เลย อ่ะซึ่งตัวของพุดดิ้งอ่ะก็ยังใช้สอง skill นี้ออกมาได้ติดๆกันในตอนที่เริ่มต่อสู้อีก อ่ะ move แรกครับ ใช้ skill ที่สองกาง field ตามด้วย skill ที่หนึ่งที่ buff ให้กับคนที่อยู่รอบๆตัวได้เลย อ่ะนอกจากนั้นคนที่อยู่ใน field อ่ะก็จะได้ค่า critical ครับเพิ่มขึ้นมาอีก หนึ่งร้อยห้าสิบ อ่ะบวกกับตีติดคีแรงขึ้นอีก แปดเปอร์เซ็นต์ ด้วย ส่วนเรื่องระยะความกว้างของ field อ่ะก็คือจะครอบคลุมไปถึงตัวละครแถวหน้าทั้งหมด ส่วนตัวละครแถวกลางอ่ะที่ยืนอยู่สุดขอบ field อันนี้จะเป็นตัวของมิสกิอ่ะมิสกิครับจะเป็นตัวละครคนสุดท้ายที่ได้รับผลของ field อ่ะทำให้ตั้งแต่ตัวของยุยวิธีการลงไปอ่ะก็จะไม่ได้ยืนอยู่บน field แล้วนั่นเองอ่ะรวมถึงตัวละครแถวหลังทั้งหมดเลย อ่ะซึ่งก็อย่างที่บอกไปเมื่อกี้เลยนะตอนที่อ่าน skill อ่ะว่าระยะของ field ครับกับความกว้างของ buff critical damage อ่ะอันนี้น่าจะเท่ากัน สังเกตจากตอนที่กาง field อ่ะ buff ที่ขึ้นมาของพุดดิ้งอ่ะจุดที่ยืนอยู่หน้าสุดอ่ะจะมีครบทั้งสาม buff เลยนะ buff พลังโจมตี buff คีแล้วก็ critical damage ซึ่งตัวของมิสกิอ่ะที่ยืนอยู่คนสุดท้ายของขอบ field อ่ะก็ได้ครบสาม buff เหมือนกัน อาจจะต่างจากตัวของยุยวิธีการกับฮาโลวีนพุดดิ้งนะที่ได้ศูนย์ buff เลยเห็นไหม อ่ะเพราะฉะนั้นก็คิดได้ว่าระยะ buff กับระยะของ field อ่ะเท่ากัน อ่ะซึ่งอันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าทำไมคำอธิบายกับในวิกิถึงเขียนแบบนั้น อ่ะถ้าใครรู้ก็ช่วยบอกทีก็แล้วกันอ่ะเผื่อผมพลาดอะไรไปอีก ส่วนความสามารถที่เหลือก็คือจะมีบวกค่า แซด ที พี ครับ สามสิบ หน่วยให้กับตัวเองอ่ะพอรวมกับของเดิมที่มีอยู่ สี่สิบเจ็ดอ่ะก็จะกลายเป็น เจ็ดสิบเจ็ด เลยอ่ะไหนจะมีค่าแซดลดการใช้ ที พี ได้อีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทำให้พุดดิ้งอ่ะเป็นตัวที่ออก ยู บี ได้ค่อนข้างจะบ่อยเลย อ่ะซึ่ง ยู บี ก็สามารถช่วยลดเกราะได้อีกใช่ไหม อ่ะถ้ายืนอยู่บน field ครับความแรงของ skill ก็จะเพิ่มขึ้นด้วยนะ ยู บี จาก สี่ เท่ากลายเป็น แปด เท่า ส่วน skill ที่หนึ่งจาก ศูนย์จุดเก้า กลายเป็น หนึ่งจุดแปด ซึ่ง loop skill ของพุดดิ้งอ่ะก็ทำออกมาได้ค่อนข้างจะดีด้วย คือทุกครั้งที่ใช้ skill ที่หนึ่งอ่ะเราจะได้รับผลของ field ด้วยตลอดเลยอ่ะทำให้ skill ที่หนึ่งอ่ะสามารถ buff ให้กับเพื่อนที่อยู่รอบๆได้แบบไม่มีขาดตอนอ่ะตรงนี้ผมขอชมเลยว่าออกแบบมาได้ดีมาก อ่ะตอนแรกผมนึกว่า field อ่ะจะหายไปในตอนที่ใช้ skill ที่หนึ่งครั้งที่สองซะอีก แต่ว่าไม่เป็นแบบนั้นครับ กลายเป็นว่ามี field อยู่ทุกครั้งเลยนะในตอนที่ใช้ skill ที่หนึ่ง อ่ะ ถ้างั้นก็มาเข้าช่วงสรุปกันเลย ควรเปิดดีไหมสำหรับตู้นี้ ตู้ของ Miyako คริสต์มาส อ่า ถ้าตามลำดับความน่าเปิดของตู้กาชาที่ผมทำไว้ล่าสุดอะจะอยู่ที่อันดับ เก้า จากทั้งหมด สิบเจ็ด อันดับ ส่วนแบบเป็น tier list อันนี้จะอยู่ที่ระดับ S tier อ่ะก็คือเป็นตัวที่เก่งแต่ยังไม่ถึงขั้น must have คือบอกตรงๆอ่ะว่าพุดดิ้งร่างนี้มาแบบทรงดีมากๆเลย อันในตอนที่เข้าเซิร์ฟญี่ปุ่นครั้งแรกอ่ะพอได้อ่าน skill อ่ะผมคิดว่าต้องเป็นตัวที่เก่งแน่นอนอ่ะด้วย buff ที่ทรงพลัง มีเพิ่มคีด้วยใช่ไหมหนึ่งร้อยห้าสิบ ไหนจะตีติด cri damage อีก แปดเปอร์เซ็นต์ อ่ะมีค่า ที พี ที่ค่อนข้างสูงนะ ออก ยู บี ได้บ่อย ช่วยลดเกราะได้ด้วย แล้วก็ตัวของพุดดิ้งอ่ะสามารถช่วยทำ damage ได้อีก แต่ว่าพอได้หยิบมาใช้จริงอ่ะกลับไม่ได้เป็นอย่างที่คิดซะงั้น อ่ะทำไมถึงเป็นแบบนั้น มาดู อ่ะเมื่อกี้ที่ผมกักไว้ใช่ไหม Damage Report พุดดิ้งครับ อยู่ล่างสุดเลย damage แค่ หนึ่งจุดหก ล้านเท่านั้นเอง ทำไมถึงได้แค่นี้ เหตุผลก็ง่ายๆเลย อ่ะ เพราะว่าในตอนที่พุดดิ้งใช้ ยู บี อ่ะ ฟิลมันดันหายไปตลอดเลย โคตรดวงซวย อ่ะ ซึ่งถ้าเป็นของเซิร์ฟไทยอ่ะ ก็คงไม่ถึงขนาดนี้หรอกนะ เพราะว่าถ้าโดน damage จากบอสแรงๆอ่ะ เราก็จะออก ยู บี ได้ไวขึ้นกว่าในนี้แน่นอน อ่ะ ถ้างั้นคราวนี้ครับ มาดูแบบที่ผมปรับจังหวะให้ออก ยู บี ทุกครั้งในตอนที่มีฟิลอยู่กันบ้าง อืม เรียกว่าก็ไม่ค่อยจะดูดีขึ้นสักเท่าไหร่เลย หรือเปล่า แต่ว่าเอาจริงๆมันก็แรงขึ้นเยอะนะ จากเมื่อกี้ หนึ่งจุดหก ล้านใช่ไหม ตอนนี้ครับกลายเป็น สองจุดสี่ ล้าน อ่ะก็คือแรงขึ้นมา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย แต่ถึงอย่างนั้นอ่ะก็ยังเทียบตัวของอ่าคุโรเอะที่ตก meta ไปแล้วไม่ได้ อันนี้ก็ค่อนข้างหนักอยู่นะ อ่ะยิ่งไปกว่านั้นครับ ตัวของอาริสะที่ไม่ได้ buff จากใครเลย อ่ะเพราะว่าอย่าลืมว่าฟิลของพุดดิ้งกับ buff ของพุดดิ้งอ่ะไปไม่ถึงตัวละครแถวหลัง อ่ะเพราะฉะนั้นอาริสะก็คือไม่ได้ buff จากใคร แล้วก็ตัวของอาริสะก็ไม่มี skill buff เลย อ่ะยังทำ damage ได้ตั้ง สี่ ล้านอ่ะ อ่ะส่วนคนที่เหลือครับ อันนี้คือจะได้ buff จากพุดดิ้งทั้งหมดเลยนะ บวกกับมี buff เป็นของตัวเองด้วย อ่ะเพราะฉะนั้น damage จะแรงก็ไม่แปลก อาจจะยกเป็นแค่ตัวของคาวดี้คนเดียว อันนี้ผิดกฎคุณโดนใบแดง อ่ะก็คือปกติอ่ะคาวริ damage จะพอๆกับจีต้าใช่ไหมแต่ว่าอันเนี้ยมันหลุดจาก mechanic ไปละ ก็คือของเซิร์ฟญี่ปุ่นอ่ะมีการปลด limit สูงสุดของ damage ที่ทำได้อ่ะให้เพิ่มมากขึ้น อ่ะอธิบายง่ายๆก็คือสามารถทำ damage ได้ทะลุเกิน หนึ่งล้านแล้วนั่นเอง อ่ะเห็นไหมคาวริต่อยที หนึ่งจุดหก ล้านอ่ะ มันก็เลยโอเวอร์กว่าคนอื่นนั่นเอง อ่ะส่วนถ้าเป็นของเซิร์ฟไทยครับคาวริจะติด limit อยู่ที่ประมาณหนึ่งล้านหนึ่งใช่ป่ะอ่ะถ้าใครที่เล่น clan จะรู้กันดีเนาะ อ่ะ ขอบ่นนอกเรื่องนิดนึง อ่ะ ก็คือตอนเนี้ยผมลำบากมากเลย เพราะว่าไม่สามารถเอาตัวละครอะไป test damage กับบอสใน clan ได้อีกแล้ว พวกตัวที่ผมจะเอามาทำคลิปรีวิวต่อจากเนี้ย เพราะว่าบอสทุกตัวใน clan ครับ มีการแพ้ธาตุแล้วนั่นเอง อ่ะ ยกตัวอย่าง กอบลิน อันนี้ผมใช้ทีมเดิมเลยนะ damage report ออกมา คาโอริพุ่งมาเป็น สิบสี่ ล้าน จาก สิบห้า ล้านอะ ส่วนคนอื่นๆ อ่ะ อันนี้ไม่ค่อยต่างจากเดิมเท่าไหร่เนาะ เออ มีโคโรเอะอีกคน อ่ะ ที่ damage เพิ่มขึ้นมาเยอะอยู่ เหตุผลก็เพราะว่าบอสแพ้ธาตุไฟกับธาตุมืดนั่นเอง อ่ะ ทำให้ damage ของสองคนเนี้ยแรงขึ้นมา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย อันนี้ขนาดผมเลือกตัวมาแบบไม่ให้ธาตุซ้ำกันแล้วนะ คือถ้ามีธาตุซ้ำกันอ่ะ damage ก็จะเพิ่มขึ้นไปอีก อ่ะ นี่แหละเหตุผลที่ผมไม่สามารถเอามา test damage กับบอส clan ได้อีกแล้ว แย่เลย คือถ้าเป็นตัว meta ที่ใช้งานบ่อยๆอ่ะ ผมก็พอจะมีคลิปที่อัดเก็บไว้อยู่ แต่ถ้าเป็นพวกที่ไม่ค่อยได้หยิบมาใช้อ่ะ อันนี้ลำบากมาก เพราะว่าไม่ได้อัดคลิปเก็บไว้เลยนะ ไม่รู้จะไป test damage ที่ไหน สงสัยคงต้องพึ่งกากอยอย่างเดียวแล้วมั้ง คุณหุ่นฟาง หุ่นฟางกากอย อ่ะ กลับมาเข้าเรื่องกันดีกว่า ก็อย่างที่เห็นเลย อ่ะ damage ของพุดดิ้งอ่ะ ไม่ได้แรงอย่างที่คิดเอาไว้ อันนี้คือข้อเสียอย่างแรก ส่วนข้อเสียอย่างที่สองก็คือ ยู บี อ่ะ ลดเกราะได้น้อยเกินไป อ่ะ ลดเกราะได้แค่ หนึ่งร้อยเก้า หน่วยเท่านั้นเอง แล้วก็ข้อเสียอย่างที่สามครับ buff กับ field อ่ะ ไปไม่ถึงตัวละครแถวหลัง อ่ะ ถึงเมื่อกี้ผมจะชมว่า skill ที่หนึ่ง buff ไม่ขาดตอนใช่ไหม เพราะว่ามี field มาให้ตลอด แต่ว่าอันเนี้ยแค่เฉพาะ skill ที่หนึ่งอย่างเดียว ปัญหาของเรามันอยู่ที่ skill ที่สองต่างหาก อ่ะ ด้วยความที่ skill ที่สองอ่ะจะใช้ได้แค่หนึ่งครั้งเท่านั้นต่อการวน loop ห้า action ทำให้จะมีช่วงระยะเวลาประมาณ หกถึงเจ็ด วิเลยที่จะไม่มี field อยู่ ซึ่งช่วงตรงนี้แหละที่จะทำให้ตัวของพุดดิ้งกับคนอื่นในทีมอ่ะ damage drop ลงไป ถ้าใช้ skill สำคัญสำคัญในช่วงนี้ คือ field อ่ะจะอยู่ได้แค่ สิบสอง วิครับ เราก็จะเว้นช่วงไปประมาณ หก วิ ก่อนที่จะกาง field ได้อีกครั้งหนึ่ง คือตัวของพุดดิ้งร่างเนี้ยต้องบอกเลยว่า skill อ่ะดันไปยึดติดกับ field มากเกินไป ถ้าสมมุติว่าโดน stun ขัดอ่ะ ก็จะกลายเป็นว่าเราโหวงไปเกือบ ยี่สิบ วิเลย ซึ่งหนักมากนะ ถึงในอดีตจะมีตัวที่กาง field คล้ายๆกันอย่าง อ่า พี่สาววาเลนไทน์อยู่ก็เหอะ แต่ว่าพี่สาววาเลนไทน์อ่ะก็ไม่ได้หนักขนาดนี้ อ่า เพราะว่า field ของพี่สาวอ่ะมาจาก ยู บี อ่า เวลาที่เราใช้ ยู บี อ่ะบอสขัดไม่ได้อยู่แล้วไง สรุปก็คืออ่าพุดดิ้งร่างนี้ครับเป็นตัว buff ที่ดีมากๆอ่า buff โจมตีได้แรง buff cri ได้เยอะมี buff เพิ่ม cri damage ด้วยอ่าช่วยทำ damage ได้ช่วยลดเกราะได้ แต่ว่า damage อาจจะไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะแรงบ้างไม่แรงบ้างอ่าขึ้นอยู่กับบอสขึ้นอยู่กับว่าเรารับ damage แค่ไหนแล้วก็ลดเกราะอันนี้ก็อาจจะน้อยนะค่อนข้างน้อย เป็นตัวที่ขึ้นอยู่กับ field มากเกินไปอ่าโดยรวมก็คือจะเด่นแค่ในเรื่องของการ buff ครับแต่ buff ก็จำกัดระยะไปไม่ถึงตัวละครแถวหลัง ทำให้ในปัจจุบันน่ะอาจจะไม่ค่อยได้หยิบมาใช้บ่อยเท่าไหร่อาจใช้ได้บ้างครับตามโอกาส ส่วนใหญ่จะเป็นตัวสำรองมากกว่านะเวลาที่เราขาดตัวละคร คือถ้าจะเอามาแค่ buff อ่ะก็ต้องบอกเลยว่ามีอีกหลายตัวครับที่น่าใช้กว่า อ่าอย่างเช่นตัว buff ในยุคนี้ผมจะนึกถึงสโนโมนิก้า อ่าถึงโมนิก้าจะ buff ไปไม่ถึงตัวละครแถวหน้าส่วนใหญ่ก็เหอะแต่ว่าตอนนี้ครับโมนิก้า buff หนึ่งครั้งอ่ะจะได้พลังโจมตีมาประมาณ หกพันสองร้อย กับ critical อีกหนึ่งร้อย แต่ด้วยความที่ buff ของโมนิก้าอยู่ได้นาน สิบแปด วิอ่ะก็เลย stack กันได้ กลายเป็น buff หนึ่งหมื่นสองพัน ครับกับ cri อีกสองร้อยอ่ะซึ่งบอกเลยว่าเยอะมากๆบวกกับ skill สองที่ heal ให้กับเพื่อนได้อีกอ่ะแล้วก็ ยู บี ก็ลดเกราะได้เยอะกว่าด้วยอ่ะถ้าผมจำไม่ผิดตอนนี้น่าจะลดเกราะได้เกือบๆสองร้อยแล้วมั้ง แต่ถ้าถามว่าผมเปิดไหมตู้นี้อ่ะก็ต้องตอบว่าเปิดนะ อ่ะด้วยความที่พุดดิ้งร่างนี้เป็นตัว limit ด้วยบวกกับเปิดรอบนี้อ่ะค่อนข้างที่จะคุ้มอยู่ เพราะว่าเดี๋ยวใน Dungeon Extreme ห้า ผมต้องใช้อ่ะคือผม fix ไว้ละว่าผมจะใช้พุดดิ้งร่างนี้ในทีม ไม่อยากจะไปปั้นตัวละครอื่นเพิ่มอ่ะเสียดายของ พุดดิ้งสุดท้ายยังไงก็ต้องเปิดอยู่ดีนะแค่จะเปิดรอบนี้หรือว่ารอไปเปิด rerun รอบต่อๆไป อ่ะเพราะว่าในตอนที่ได้เซนโยครับพุดดิ้งจะกลายเป็นตัวที่เก่งมากๆเลยยังไงก็ควรต้องมีสำหรับในปีหน้าผมก็แค่เปิดไว้ก่อน คนที่มีเพชรน้อยอาจจะเลือกข้ามไปก่อนก็ได้เพราะว่าในอีกหกเดือนข้างหน้าก็ยังมี rerun กลับมาอยู่บวกกับตอนที่ได้เซนโยครับก็จะมี rerun กลับมาอีกรอบหนึ่งด้วย ส่วนใครที่เป็นผู้เล่นใหม่อันนี้ข้ามไปได้เลยนะเพราะว่าอีกแค่หนึ่งเดือนตู้ปินเฟสก็จะเข้ามาแล้วบวกกับอีกสองเดือนข้างหน้าก็จะมีตู้ปินเฟสตู้ที่สองเข้ามาอีกเก็บเพชรรอไปเปิดช่วงนั้นเอาจะดีที่สุด โอเคมาต่อที่เหลือกัน เซนโย ค่า stat ที่ได้ตอนเริ่มจะมีพลังโจมตีกายภาพเก้าสิบอ่าแล้วก็โอกาสติด critical อีกสามสิบห้า ส่วนความสามารถของ skill ที่เปลี่ยนไป skill ที่หนึ่ง อ่ะ damage ครับจะเพิ่มขึ้นจาก หนึ่งหมื่นหกพันแปดร้อย กลายเป็น สามหมื่นสามพันเก้าร้อย อ่ะอันนี้คือ damage ตอนที่ไม่มี field นะ ส่วน damage ตอนที่มี field อันนี้จะเพิ่มขึ้นจาก สามหมื่นสามพันเจ็ดร้อย ครับกลายเป็น หกหมื่น เจ็ดพันแปดร้อย ส่วน buff พลังโจมตีกายภาพอันนี้เท่าเดิมอ่ะก็คือ สี่พันสามร้อยหกสิบ ตัวเลขไม่เปลี่ยน อ่ะทั้งตอนที่มี field กับไม่มี field เหมือนเดิมทุกอย่าง แต่จะได้ความสามารถใหม่เพิ่มขึ้นมาอ่ะก็คือถ้ามี field อยู่พุดดิ้งจะ gen ดี พี ให้กับตัวเองแล้วก็เพื่อนที่อยู่รอบๆครับได้อีก แปดสิบ หน่วย ต่อไปอาจจะเป็นเรื่องของการอัพ rank กับการนำของ สำหรับตัวของพุดดิ้งร่างเนี้ยถ้าใครจะเน้นแบบตัวบางก็สามารถอัพตามในนี้ได้เลยนะ อาจจะอยู่ที่ rank ยี่สิบสอง ครับทำเครื่องประดับ สอง ช่องข้างล่าง แล้วก็สนับข้างบนช่องสุดท้าย อ่ะก็คือจะไม่ทำของพวกที่บวก defense แต่ว่าเราสามารถใส่เพิ่มเติมทีหลังได้นะ ตามสถานการณ์ในกรณีที่ต้องการ defense เพิ่มเนาะ อ่ะสุดท้ายการอ่านในเรื่อง อันนี้ก็อ่ะสามารถอ่านได้หมดเลย ไม่มีปัญหาจะได้พลังโจมตีเพิ่มขึ้นมาเนาะ โอเค ก็น่าจะมีประมาณนี้สำหรับการรีวิวตัวของ Miyako (Xmas) อ่ะถ้างั้นสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะ สวัสดีครับ บ๊ายบาย